ตัดให้ก็ได้พี่ ตัดให้ก็ได้ นั่นตัดเอง
เสร็จยัง
เออ ล้างเสร็จแล้วเหรอ ล้างทำไม มันก็จะตกอยู่แล้ว
มันเลอะนะมัน dirty เนาะ
ฝนจะตกแล้วเนาะ มาอีกแล้ว แม่ตัดปุ๊บมาหาแม่เลยกัน
ลูกสาว อยากออกกล้อง อู้ ตัวแรกก็สวยสดงดงามเลยจ้า ระหว่างรอเพี้ยนเพียน เราก็กดหัวใจรอก่อนนะพี่นะ มีเสียงไหมเนี่ยลูกค้าจ๋า พี่ช่วงนี้ผ้าร่มขายดีไปที่ไหนใครก็ถามหาแต่ผ้าร่ม
แล้วเพิ่งลงวันนี้ด้วยนะเนี่ยพี่
ลงสดๆเลยพี่จ๋า
ด่วนนะ แล้วเมื่อกี้ออเดอร์มาเลย
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
แม่เอาใส่ซิปใส่อะไรฝั่งนู้น
วันนี้ประชากรเหลือน้อยออกไปส่งของหมด เหลือแค่นี้แหละพี่เอ้ย
ไปหมด2 คัน
วันนี้ออก2 คันจ้า ทำไมเธอชอบเข้าแอปโฮมไว้เนี่ย
โฮมอะไร
อโอ คุณพี่สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วกดหัวใจกดทักทายกันหน่อยคุณพี่ กดหนึ่งกดหนึ่งมาหน่อยเราจะได้รู้กันนะพี่นะว่าใครกำลังชมเราอยู่บ้างเนาะพี่เนาะตอนนี้ เนี่ยไม่มีใครเห็นเราเลย มาดูกันสดๆ รีวิว
ทำไมเขาไม่ติดซิปมาให้เราให้เรียบร้อย
ไม่งั้นจะเรียกมือสองเหรอเธอ ถ้าติดซิปก็จะเรียกมือหนึ่งแล้วละจ้ะ
ซิปมาให้เรียบร้อย เนี่ย
มียังอุ้ยราคาเดิม 3,700 จ้าคุณน้อง สวัสดีค่ะพี่อานอะไรอ่ะท่านผู้ชม10กว่าคนมีทักทายกันมาแค่2คนเองเหรอนี่ป้ายธง US ลงเมื่อเช้าจ้า ใครรอบ้างคุณพี่หมดน่ะป้ายธงหมดทุกอย่างอันนี้ตู้เพิ่งลงนะ ตู้ลงปุ๊บของถึงโกดังปั๊บทันทีโอ้โหนิ้วอย่างหล่อเลยพี่ ดูแขนนะ ใคร F ได้คิวเดียวเท่านั้นนะไม่ค่อยได้เปิดบ่อยพี่เพราะว่าลูกค้า ติดแล้วอะว่าสั้น ผ้าสะอาดด้วยป้ายเนี้ยเน้นงานสะอาด ใครชอบงานสะอาดต้องเล่นป้ายธงแล้วราคาใครให้ราคาแค่ 3,700 เองพี่อูแทบแบบ ไอ้นี่เลยนะราคาดีมาก เห็นไหม
ที่มัน3,900นะตอนแรกอะ
ใช่ มาตอนแรกอะขาย 3,900 นะแต่ว่า เดือนที่แล้วอะบวกกับหน้าฝนเปิดเทอม อันไหนโปรได้ของมาเยอะแค่จัดโปรให้ลูกค้าเลยลดไปเลย200พี่เยอะนะ200อะ เนี่ย 3,900 เอาเลยค่ะ
1,700
3,700
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่
เอ้ยจะขึ้นลูกค้าอย่างเดียวเลย
ขึ้นราคา
3,700 จ้าพี่ใครเอาเอานะ รีวิวได้คิวเดียวนะจ๊ะ ระหว่างนี้แค่โชว์ธรรมดาไปก่อนเนาะ วันนี้เราอยู่กันแบบ
อืมไม่หน่อยนิดนึง
ผู้ชมเนาะโอ้ ผู้ดูน้อยเอ้ย พนักงานน้อยอยู่กัน3คน ผ้าบางนี่ตัวนี้ผ้าบางมากเลย
คือผ้ามันไม่ได้หนามากจนแบบ ใส่ เมืองไทยไม่ได้นะ <laughs> อันเนี้ยคือกำลังดีนะ ใส่กำลัง สบายเลย
อุ้ยคอ โหรำ
เดี๋ยวใส่ไม่ใส่
แยกไว้ปะไม่ใส่ไม่ใส่ใครรับรีวิวรับได้เลยนะพี่ เดี๋ยวก่อนคอมเมนต์มันไม่ค่อยขึ้นนะพี่จ๋า พี่ๆเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกันหน่อยนะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยใครต้องดูอีกเครื่องนึงตลอดเลยเนี่ย มีซิปมีสวมรวมกันนะจ๊ะตัวนี้ก็เท่ๆเลยพี่มันอาจจะรวมผ้าอื่นบ้างนะแทบทุกป้ายแหละผ้าร่มรวมผ้าอื่นอะ ผ้าแจ็คเก็ตอะ อุ้ยตัวนี้หล่อ อุ้ยหล่อมากเลยสีฟ้า อะ ชิโนริครับอย่างหล่อเลยลายชิโนริ
โอ้
เห็นไหมลายชิโนริ
เจ้ขายไหมวะไม่มีใครรับเนี่ยให้เจ้แล้วนะ
โอ้โหเจ๊ก็เอาหมดอะ
อืม
ถ้าจบไลฟ์ไม่มีใครรับมาให้เจ๊กระสอบเท่าไหร่ 3,900 พี่เอ็ม พี่เอ็มกดหัวใจให้หน่อย พี่เอ็มเร็วๆ ไม่มีใครกดสักดวงเลยเอาจริงๆวันเนี้ย ไม่มีใครกดหัวใจให้เลย มาเร็วพี่เอ็มมาเร็วมาเร็วจ้า
อยากได้หัวใจ เยอะๆ
ใช่พี่ๆจะได้แบบว่ามองเห็นไงเวลาแคร์ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆจะได้แบบว่าไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของเรา นั่นเองสะ สะอาด งานสะอาดเลยจ้ะ เอาไม่มีใครกดหัวใจให้จริงๆนะเนี่ย
คือด้วยความบางทีนะที่มันใหม่นี่ไงนี่ไง มันใหม่ยังไม่ได้ใส่แล้วมันซิปมันยังไม่ได้แบบนี่เลย
ไม่ได้รูดใช่ไหม
เออไม่ได้รูดขึ้นเลย เดี๋ยวฉัน
จ้า อู้เนี่ยเท่ๆเลยพี่จ๋าอันนี้สีเทานะ ซิปสวมใส่เป็นแบบวัยรุ่นเมกาเลยอะ
ใครรับพิมพ์รับเลยบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆกระสอบนี้หนูเปิดมันไม่เคยเจอนะ
เนี่ย โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
จริงเปิดมาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้นะงานสวยแบบเนี้ย
3,700เด้อลูกค้า พิมพ์ราคาแล้วปักหมุดไว้ดีกว่า
คือบางลูกอ่ะ คือหนูรีวิวเองอ่ะพี่บางลูกก็ สวยมากบางลูกก็สวยน้อยอย่างลูกค้าไปเปิดเองบางลูกก็สวยมากบางลูกก็สวยน้อย นะคะเป็นเรื่องปกตินะ
มีกี่ตัว 45 โลจ้ะพี่มันจะอยู่ประมาณ 120 ตัวบวกลบอะ120 ตัวบวกลบ คอมเมนต์อะไรขึ้นไหมเนี่ย ต้องอ่านในนี้ตลอด ใครรับรีวิวได้คิวเดียวนะ
อืม
อุ้ยชิโน่ว้ายวะ
สวยอ่ะลูกนี้สวยเยอะเยอะ
เออล็อตนี้สวยจัง
สวยมากกริบเลยเธอ
ล็อตนี้ของสวยพี่ได้คิวเดียวนะ
จะรับก็พิมพ์มาพี่
ที่เปิดอู้หู2ตัวติดเลยว่ะ วิว
ดูดิสวย
ดูจ้าหูพี่วิวมา อย่างหล่อเลยอะตัวเนี้ย ใส่ไหมแขวน
ได้คนเดียวนะตัวรีวิวอย่าคิดนาน
โอ้ย
อย่าคิดนาน
โอ้โห ดูจ้าดูจ้า ละลายชิโนริอย่างหล่อพี่ แล้วข้างหลังค่ะ
สวย
มีปักด้วยเห็นไหม
ขนาดนี้ยังไม่เอฟ แล้วแต่นะ
อะไรอีกลายชิโนริอย่างหล่อเลยใส่ไหมแขวน อ้าวพี่เอ็มรับขอบคุณค่ะพี่เอ็มกดหัวใจให้หน่อยดิทำไมไม่เห็นหัวใจขึ้นสักกระดวงเดียวเลยอะ
พี่เอ็ม
พี่เอ็มจ๋าพี่เอ็ม
พี่เอ็มเนี่ย พี่เอ็มนี่สงสัยต้องการ
เครื่องหมายแฟนตัวยง ซื้อของทุกวัน
แฟนคลับไอ้ต้องการเป็นลูกค้า number one
<laughs> ใช่ พี่ถังตื่นแล้ว
รับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
สวยอ่ะสีม่วงพาสเทลเนี่ย พี่เอ็มกดหัวใจให้ยังอ่ะทำไมไม่วันนี้ไม่มีหัวใจ กดแล้ว100 กว่าดวงจริงหรอไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ
ยังไม่ขึ้นจริงๆ
จริงหรอหัวใจยังไม่ขึ้นให้เลยอ่ะ
หนูถึงบอกว่าให้กดให้หน่อยมันจะได้เห็น มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพี่
ไหนพี่เอ็มกดให้ใครดูอีกทีนึงใครจะดูหน้าจอเลยพี่เอ็มกดยัง พี่เอ็มกดยัง พี่เอ็มกดยัง ไหนอะพี่ขอหัวใจหน่อยได้ไหมคะ ขึ้นไหมอะ ทำไมใครไม่เห็นอะไรขึ้นเลยอะพี่ มีไหมกดยัง มีใครใจดีกดหัวใจให้มั้งคะ เอาจริงพี่อยากรู้อะกดแล้วเหรอไม่ขึ้นเลยเลยอะทำไมไม่เห็นน่ะ
สวยปะ โอ้ยสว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 ย
โห ว่าสั้น
ลูกค้าบอกถ้าผู้หญิง
พี่แม่เปิดไฟหมดเลยมืดจังเลยวันนี้
ไม่มืดได้อย่างไร
โอ้หัวผ้านี่
คือมันสวยอะเธอฉันอยากจะโชว์ด้วยโอ้
โอ้ย
ยพี่เอม
ฉันเจออีกแล้ว
จริงกระสอบเนี้ย
คือมาได้ยังไงอ่ะ
ทำหนูแบบ อึ้งมากนะ
อันนี้ใส่ไหมแขวน
ทำหนูอึ้งจริงพี่
อึ่งเลย
จากอึ่งหนูอึ้งเลยจากหนูอึ้ง
ผมนี่อึ่งเลยครับ โอ
ขอไม้แขวนสัก 3-4อันหน่อยเธอ
้ยหล่อมาก
โอ้อะไรทำไมสวยจัง
พี่เอ็มดวงดีนะได้ลูกเนี้ย เซนจอนตัวนี้เซนจอนเนี่ยมันไม่ใช่ผ้าร่มอ่ะที่ใครบอกมันไม่ใช่เป็นผ้าร่มมันเป็นผ้าแจ็คเก็ตแบบเนี้ยมันจะมีผสมกันบ้างนะคะแต่หล่อมากมินิมอลมากเห็นไหมใส่เดินป่งเดินป่านะ
พี่เมฆได้กี่ตัว
กระสอบกี่ตัว หนึ่งกระสอบเนี่ย45
45โล
โลจะอยู่ประมาณ120ตัวบวกลบคุณพี่ตัวนี้สวยมาก แล้วดูจ้ะ นี่ น้องนี่ โอ้โหยังสวยอะ ใส่ไหมแฟน เดี๋ยวค่อยโชว์ทีเดียวก็ได้วันนี้ประชากรเราน้อย เราโชว์ เธอเลือกไปก่อนเดี๋ยวฉันจะโชว์
สวยมากจริงๆ
โอ้โห
ไม่รู้
ขายได้ทั้งลูก เวลาเปิดกระสอบแล้วต้องแยกนะพี่ ตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะมันจะมีในกระสอบให้เราคัดเราแยกนะ เฮ้ยมาอีกแล้ว
โอ้กินมาเก๊าอ่ะฉัน อย่างหล่อ
โห ทุกคน
โอ้โห
แล้วปักตรงไหนวะ
มันที่ใส่ไม่แขวนเมื่อกี้ใช่ไหม ทุกวันจริงที่จะพูด
โอ้โหพี่ดำก็คือแบบ มีลูกค้าเสียใจเรื่องอะไรวะพี่อยากได้กระสอบดำๆโอ้ยพี่หนูไม่รู้จะหายังไงอะกระสอบดำๆอะ มันรวมอะพี่มันเห็นได้แต่รอบๆอะ บอกกระสอบดำๆเข้มๆมันก็จะต้องมีทุกสีไงพี่
พี่หนูพูดเลยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้
กดไปแล้ว500ดวงโอ้โหพี่เอ็มไม่เห็นสักกระดวงขึ้นหน้าจอนะนี่พูดจริงๆไม่เห็นเลยอะดูดิ
โอ้โห เอออะไร เป็นอะไรก็ไม่รู้พี่
อุ้ยดา
พี่หนูพูดพี่เอ็มได้ลูกนี้ไปอ่ะพี่เอ็ม
เอ็ม
จริง ฝันนอนหลับฝันดี
พี่เอ็มดู
รู้หนูอยากได้ตัวนี้มาก
ร้านอย่างสวยเลยอะแต่ไซส์ผู้หญิงนะไซส์ใครเลยนี่เห็นไหม สีฟ้าสวยมาก
อุ้ยเดี๋ยวจะแวะไปร้านพี่เอ็มจะดีไหมนะเรา
ใหม่ เออพี่เอ็มร้านอยู่ไหนเนี่ย แวะไปเที่ยวร้านพี่เอ็มใช่ไหมเปล่าแวะไปจิก แวะไปจิก <laughs> พี่เอ็มบอกอย่ามานะพวกแก
สวยมาก อินเดีย อินเดียแดงสวย อะไรก็สวยไปหมดอะพี่ทำไมอะทำไม อยากได้เลยอะพี่เอ็ม หนูบอกพี่เอ็มเลยว่าพี่เอ็มแบบยิ้มหวานน่ะอันเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
จริงหนูบอกเลย
พี่เอ็มหวานเจี๊ยบมีอยู่จริง
พี่โจ๊กไม่มาดูนี่ไม่งั้นพี่โจ๊กเป็นคนหวานเจี๊ยบแล้วเนี่ยปกติก็ต้องเป็นพี่โจ๊ก
พี่เอ็มบอกว่า อยู่ในปั๊มบางจากที่มีตีน้อย
ชลบุรี
ที่ไหนนะพี่เอ็มอยู่ติดถนนเลยปะ ตรงพัทยาใต้ มีที่เที่ยวไหมพี่เอ็มที่เที่ยวอ่ะ
ก็ต้องมีแหละพัทยาใต้
<laughs> เผื่อไอ้แพทมันไปหาเนื้อคู่ที่นั่นไง
มีฝรั่งไหมอ่ะพี่เอ็ม
มีฝรั่งไหมพี่เอ็ม โอ้หล่ออ่ะ ตัวนี้หล่อมากเลยเป็นแขนแบบเนี้ย
โอ้ย
แขนสั้น ให้ดูหมดเลยอ่ะจะมีใครให้ดูหมดเลยแบบนี้ไหมอ่ะ
มาพี่
อุ้ยป้ายห้อย ตัวนี้ใหม่กริบ
พนักงานมาแล้ว
เป็นครอบ
พนักงาน 188คนมา โอ้โหแสบตา
โอ้โหโคตรหล่อเลยอ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน
พนักงาน188คนมาแล้ว
ลูกค้าบอกกดจนนิ้วล็อก จริงเหรอ
พี่เชื่อหนูไหมว่ามันไม่ขึ้นจริง่ๆ
พี หนูไม่เห็นสักกระดวงเดียวเลย ว่าสั้น
เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อะพี่
มีทั้งฝรั่งมีทั้งมันแก้ว ได้มุกนี้ได้
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อย่านะ ไม่ได้ไปนะ
<laughs>
เพราะว่าทีพี่ ไปน้อง
จะเอาฝรั่งหรือมันแก้วดีวะมุก
พี่บอกเลยนะ ว่าคน ที่ได้กระสอบเนี้ย
พี่เอ็มนี่นะเป็นแบบ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เลย
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นเอ็มหวานเจี๊ยบ
<laughs> บอกแล้วให้รับกับใครที่ดูอยู่ลังเลลังเลแล้วก็มาบ่น
ไม่เธอคือว่ามันไม่แจ้งเตือนลูกค้าไง
ขาเนี่ยมาคอมเมนต์เธอเห็นไหม
พี่ หล่อมากเลยอะหนูใส่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครเห็นมั้งเนี่ย
โอ้
ติดเลทอีกแล้วมั้ง
ลูกค้านะ เธอเห็นลูกค้าคอมเมนต์ไหมล่ะ
ฉันยังไม่เห็นเม็ดเลย
ไม่ใช่ฉันหมาย
ฉันต้องใช้โทรศัพท์ดูฮะ
ถึงว่าที่เขาคอมเมนต์แล้วแบบบอกว่าไม่เคยทันกระสอบรีวิวเลย
อ๋อ ไม่เคยทันไลฟ์สดเลยสักครั้ง
เออ ไม่เคยทันเลย
ลูกค้าบอกงี้
ฉันก็แบบเอ็นดูนะ เอ็นดูลูกค้าฉันอยู่
มีขอบด้วยสวยจัง <laughs> มันติดมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวใครใส่ให้ดูดีๆกัน เดี๋ยวมันจะเป็นอนาจารอีกอันนี้
What
กูฝนจะตกไหมเนี่ยอยากไปกินขนมจีนว่ะ
ใช่
ฮะ อะไร
พี่เบนซ์จองไว้พี่เบนซ์มาจองตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้าลูกนี้เหรอ
มันยังอยู่ในกองอยู่เลย
ลูกนี้พี่เบนจองไว้เมื่อเช้า
เนี่ยพี่
เห็นตัวไหน
หนูว่าของไอ้เบนซ์มารีวิวแล้ว
อ้าว
ขอโทษนะที่รัก
อย่าเรียก
คุณเบนซ์ อ่ะเธอ
น้องเบนอะน้องเบน
ถือก่อน
คือเมื่อกี้อะไรบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะ เบนมันลงของแล้วมันเห็นตัวนี้มันก็เลย
เจ้าตัวนี้
จะเก็บไว้แล้วไปส่งให้พ่อขายที่ต่างจังหวัดพี่เอ้ย
หมดแล้วไปแล้ว
แล้วน้องมุกไม่รู้
ขอโทษนะ
<laughs> น้องมุกก็เลยเอามารีวิว
ขอโทษนะพี่เบนซ์
ตัวเองก็อายุเยอะกว่าเขาอีกเรียกเขาพี่เบน
ตัวนี้ไว้สุดท้ายเลย เอา
แขนแขน
ยัง เอ้าใครมา ผูกแขนฉันไว้นี่
พี่ดู ตัวนี้พี่เอ็ม ที่สุดนะ
กระสอบเท่าไหร่ครับ
3,700 บาทค่ะ
โปรโมชั่นนะตอนเปิดตัวขายอยู่ 3,900 นะ
สุดท้ายเธอเพราะว่าเธอต้องหันหลัง
นิวอ่ะ
เอาโคไปก่อนทั้งเซ็ต
อ๋อ โคเหรอ
โคเซ็ตทั้งโคทุกตัวนะพี่
อุ้ยเดี๋ยวก่อนป้ายอ่ะ
โคทั้งเซ็ตนะอันนี้ อ่ะอันนี้นี่นี่ นี่
เปิดเดี๋ยวก่อนนะอ่านก่อน เปิดป้ายเขียวต่อเลยค่ะพัดลมหมดทุกป้ายมีอยู่ป้ายเดียว ป้ายมงกุฎเขียวมาเมื่อวานหมดแล้วพี่
ไม่ได้รีวิวเลย
ไม่ได้รีวิวเลยลูกค้ารอเยอะ
ลงปุ๊บหมดปั๊บ
เธอฉันถือไม่ไหวอ่ะเธอส่งมาให้ฉันได้ปะ ก็ยื่นมาเนี่ยนะ เนี่ยพัดลมนะ
พี่หนูบอกเลยอันนี้มา20กว่าลูกแต่ตอนนี้เหลือแค่ ไม่ถึง20แล้วแหละ
พี่ทั้งหมดนี้คือโคหมดเลยนะ เอาจริงๆมาคุณพี่จ๋าใครรอนะคะเสื้อผ้าร่มป้ายธง USA คุณพี่ ลงสดสดใหม่ๆเลยจ้า ที่แคร์ถือคือหัวผ้านะคะจากกระสอบที่แคร์เปิดรีวิวลูกนี้เลยคุณพี่ในกระสอบจะมีทั้งงานซิปแล้วก็งานสวมรวมกันในหนึ่งกระสอบเลยค่ะคละไซส์เลยสวยๆนะคะใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยคุณพี่จ๋าขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะรุ่นนี้เป็นงานเสื้อผ้าร่มแต่อาจจะมีผ้าแจ็คเก็ตปนด้วยนะคะคุณพี่แต่บอกเลยขายดีมีกำไรงานสะอาดจ้าอุ้ยดู big logo เลยคุณพี่มาได้ยังไงก่อน น้องนิวอ่ะน้องนิวอยู่ไหนน้องนิว โอ้โหพี่น้องนิว ตัวนี้คือน้องนิวนะ แล้วแขนเขาอ่ะ แขนเขาก็คือนี่เลยจ้ะ ก็คือน้องนิวเลยจ้าอุ้ยสวยหน้าดำมากเลย แดดแสงไม่มีนะปุ๊บหนูดำเลยอันนี้มาจากกระสอบนี้นะขอยืมใส่ก่อนเพราะว่าใส่แล้วดูแบบเท่มากเลยอะ ใส่แล้วเท่มาก เอานะพี่นะ รุ่นนี้เขาจะเป็นงาน US นะจ๊ะคุณพี่45กิโล120ตัวบวกลบเลยจ้ะหัวผ้าก็จะมีให้พี่ๆได้ลุ้นทุกกระสอบนะบางกระสอบออกเยอะบางกระสอบออกน้อยนะจ๊ะคุณพี่โอ้โห ดูข้างหลังปากสวยๆเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เวลายกกระสอบไปแล้วพี่ๆต้องเปิดคัดเปิดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยงานหัวผ้าก่อนนะคะใครมีเวลาแค่แนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดพี่ๆจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะจะได้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะคุณพี่เพราะว่างานเขาสะอาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะเนี่ยโอ้โหข้างหลังสวยๆอีกแล้ว ตัวไหนสวยๆอ่ะพี่คัดแยกทำราคาก่อนเลยนะ ดูดิ หวานเจี๊ยบเลยพี่เอ็มลูกเนี้ย ดูสิตัวไหนไม่ใช่แบรนด์ตัวไหนไม่ใช่แบรนด์แต่เป็นงานสวยทรงสวยอะไรสวยเราสามารถคัดแยกเป็นหัวผ้าส่วนน้ำสองหางผ้าขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะคะพี่ๆโอ้โหดูดิสีพื้นยังสวยเลยจ้ะ 3,700 บาทราคาโปรยังไม่ได้ขึ้นลูกค้าเลยนะคะ สวยอีกแล้วจ้าเอาพี่แม่อันนี้มันวอลเข้าไหมบอกให้ใส่ไม่แขวน เนี่ยวิลสันก็ไม่ได้ใส่ เฮ้ย
โดนไปให้ใส่ไม่แขวนเท่ากับ
เท่ากับไว้ที่เดิม
อยู่ในกอง
<laughs> ใส่ตัวอื่นใส่ตัวอื่น รีวิวอีกลูกเลยครับโอ้ยลูกเดียวพอแล้วคุณพี่ รีวิวแจ้งลูกค้าว่าของมาแล้ว เนี่ยพี่เอ็มเห็นไหมใส่แล้วสวยเนาะ ใส่แล้วสวยมากเลยอ่ะทุกคน เนี่ย สีฟ้าสวยๆเลยคุณพี่ต้องคัดต้องแยกนะเสียง มาทุกวันนะ
โอ้
นี่ ปุ้งปังกันตรงนี้
เหรอ
หรอ
ตรงไหน
นี่ขอบส่งอะไรนะ top speed เหรอ
แล้วเหรอ
โอ้โห
นี่
ขับรถกันไม่ดูเลย
ก็นี่แหละวันนั้นหนูถึงได้
แล้ว
โมโห
เนี่ยสวยๆนะคุณพี่อย่าลืมนะเราต้องคัดต้องแยกเพราะหนึ่งกระสอบเราไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งกระสอบได้นะจ๊ะเราต้องคัดต้องแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยเนาะเนี่ยเห็นไหมสวยๆอย่างเงี้ยหัวผ้าจับทำราคาก่อนเลยนะ ถอดก่อน เดี๋ยวพี่ เอ็มจะบอกโอ้ใส่เพลินเลยนะไม่ถอดเลยนะ ป้ายอะไรเพิ่งมา ป้ายธงจ้า ป้ายธง US เพิ่งลงเมื่อเช้าเปิดรีวิวให้เลยจ้ะ
พี่ขายหมดไปหลายล็อตแล้วนะ
ไม่ค่อยได้รีวิวหรอกคุณพี่
ของมา
อุ้ยเนี่ย เห็นไหมคุณพี่สวยๆเลย หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยโอ้โหเด็กวัยรุ่นนะชอบแบรนด์เนี่ย นี่โว้
ไม่ได้แบบ
โว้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 
ไม่ได้เพิ่งเคยรีวิวครั้งแรกนะพี่
รีวิวบ่อย
รีวิวไปเยอะ ขายไปเยอะมากแล้วด้วย
อุ้ยวิวมาด้วยอ่ะวิว วอลก็มาวิวก็มาอุ้ยหวานเจี๊ยบ เน้นงานสะอาดป้ายเนี้ยเปื้อนเสียมีไหมมีบ้างแต่อยู่ในแบบระดับที่น้อยลูกค้าไปแล้วมีกำไรนะจ๊ะ สีเขียวนั่นใช่ลาปะ ไม่ใช่ เอามายกมาเลย
สวยๆเลยครับผม
ใครจะสั่งคุณพี่สั่งได้เลยของลงเมื่อเช้า ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ย ใหญ่มากเลยโอ้โห พี่
ลองวะ
เอานะเอานะเดี๋ยวโชว์แค่นี้แหละมุกเรียงเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าแคปละ พี่เอ็มเอาละ ซิปสวมรวมกันเลยจ้า สตาร์เตอร์อย่างหล่อเลยครับโอ้โห เนี่ยเสื้อที่มันเป็นแจ็คเก็ตที่ใครบอกอะที่มันไม่ใช่ผ้าร่มมันจะมีปนมาบ้างโอ้โหลูกค้าที่ชอบสีดำอะมันก็ต้องไปลุ้นไปอะไรกันนะพี่นะ เจนเราออกเลยค่ะ
มันได้ทุกสีไงพี่ไม่ต้องห่วง
เนี่ยสีอย่างเงี้ยก็จะแบบชอบกันนะสี อ่านคอมเมนต์ก่อน ราคาเท่าไหร่โปรอยู่ 3,700 จ้า
จาก3,900 นะจ๊ะ
จาก 3,900 เหลือ 3,700 ใครที่เข้ามาเห็นไลฟ์ก็เอาเลยนะพี่ ลูกค้าบอกกดหัวใจจนนิ้วล็อก ยังไม่เห็นขึ้นสักกระดวงเลยพี่เอ้ย
ยังไม่ขึ้นเลยค่ะขนาดให้ช่วยกันกดเลยนะ พี่แล้วพี่คิดดูถ้าพี่ไม่ช่วยกดเนี่ยจะขนาดไหน ช่วยกันพี่
เออใส่กระสอบไปไหมแม่
กดพันครั้งหนึ่งดวง
ฮะ
พันครั้งหนึ่งดวง
พี่เชื่อปะ มันจะบอกแค่ด้วยนะว่าลูกค้าคนไหนอ่ะเข้ามาแบบพิมพ์กับเรามีแบบปฏิสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยกับเพจเยอะอะไรเงี้ย
กด
นะ ใครได้แฟนตัวยงนะเดี๋ยวเราจะทำเสื้อทีมแจก แต่ตอนนี้ยังพี่ไปดูเสื้อมันละ เขาบอกมันจะมาเป็นซีซั่น <laughs> อดก่อนตอนนี้ list ไว้ละหนึ่งคนเธอจำไว้เลยนะให้พี่เอ็มละหนึ่งคน พี่เอ็มกดจนนิ้วล็อก
เตรียมกดหัวใจบ่อย
ใช่ แล้วคอมเมนต์บ่อยมาก กี่กิโล 45 โลจ้ะพี่ปอ 45 กิโลนะ 3,700 บาทราคาโปรนะจ๊ะ
อ่ะ
ครบยังมา เราไปดูกันเลยไปอ่ะ
นี่
นี่ ชอบคนนี้ โอ้ยคุณพ่อประสิทธิ์อดเลย ลูกเขยอุตส่าห์แยกไว้ <laughs> ไปพี่ เราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่ามันออกอีหยังบ้างเนอะ
อ่ะเธอ พี่เจนถือให้ก่อนนะ แต่เรียงตรงนี้
ผ่านพัดลมให้พี่หน่อยเลย เราไปดูกันเลยอุ้ยของเพิ่งลงสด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 ใหม่ๆเลยนะจ๊ะคุณพี่ หัวผ้าก็จะมีให้เราแบบได้คงได้คัดได้ลุ้นได้แยกอะไรกันบ้างนะคะหูนิวอย่างสวยอะดูนิวดูคอดิ โอ้โห 3,700 บาทคุณพี่โปรโมชั่น เพราะว่าตอนแรกเราเปิดราคากันที่ 3,900 แล้วก็ช่วงเดือนที่แล้วอย่างที่แค่บอกนะ ฝนตกค่าเทอมเอยอะไรเอยเราก็เลยจัดโปรให้ 3,700 ไม่ได้ขึ้นราคาเลยโปรให้ยาวๆเลยนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้า ลงสดๆเมื่อเช้านะ